นี้หนูจะแบ่งเศษส่วนนะคะ
การเรียนเศษส่วนเราต้องแบ่งเศษส่วนเท่ากันไหมคะ
เท่ากันค่ะ
เท่ากันถ้าแบ่งไม่เท่าเป็นเศษส่วนได้ไหมคะ
ไม่เป็นค่ะ
ไม่เป็นไม่ได้นะคะ อันนี้หนูแบ่งออกเป็นกี่ส่วนคะ
สองค่ะ
สองหยิบกินไปหนึ่งส่วน อ่า จะเป็นเศษส่วนเท่าไหร่คะ
เศษ เป็นเศษหนึ่งส่วนสองค่ะ
เศษหนึ่งส่วนสองถูกต้องนะคะ คราวนี้หนูจะแบ่งออกเศษให้เป็นตัวส่วนมากกว่านี้ได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
อ่า ลองแบ่งสิคะ นักเรียนแบ่งออกเป็นกี่ชิ้นคะอันนี้
สี่ค่ะ
สี่ชิ้น อ่า สี่ชิ้นนี้ถ้าเราทำเป็นแซนด์วิชได้กี่ชิ้น
สองแผ่น
สองแผ่นนะคะ อ่า คราวนี้นารุดมลองดูซินารุดมอยากอยากอยากกินขนมปังกี่ชิ้น
หนึ่งชิ้น
หนึ่งชิ้นหยิบเลยเศษส่วนเท่าไหร่คะที่หยิบไป
เศษหนึ่งส่วนสี่
ที่หนูหยิบมาเนี่ยได้เป็นเศษส่วนเท่าไหร่คะ
เศษสองส่วนสี่ค่ะ
เท่าไหร่
เศษหนึ่งส่วนสองครับ
เศษหนึ่งส่วนสี่
สองส่วนสี่ครับ